ผู้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งยังผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ พระอริยสงฆ์พระสมมติสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ซึ่งวันนี้มีท่านนายกโสภาแก้วจีนเป็นต้นเป็นประธาน ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไปของชีวิต บางช่วงบางตอนที่เราเหล่าท่านทั้งหลายไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี กุศลบุญญาราศีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล เนื่องในโอกาสงานบุญประเพณีวันศาสตร์ไทยหรือประเพณีทำบุญเดือนสิบ เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะอำนวยประโยชน์ให้ตามสมควรแก่เวลา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประเพณีบุญเดือนสิบนี้เป็นประเพณีบุญที่พวกเราได้ปฏิบัติร่วมกันมาหลายร้อยปีมาแล้ว และก็ถือกันว่าเป็นประเพณีที่มีเค้า เรื่องมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้ว และบัดนี้พวกเราก็ยังปฏิบัติกันอยู่ เพื่อได้รับผลต่อทั้งตนเองและก็ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่คนที่ไม่ใช่ญาติก็พลอยได้ประโยชน์ไปด้วย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประเพณีบุญเดือนสิบนี้เกิดขึ้นมาจากประเพณีที่พวกเราได้ปฏิบัติสืบทอดมาจากความเชื่อ ในทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งในอินเดีย ว่าบรรพบุรุษบางคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ยังต้องชดใช้กรรมอยู่ในยมโลกและก็จะกลับมาเยี่ยมญาติหรือครอบครัวของตนเอง ในช่วงแรมหนึ่งค่ำ ถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกๆปี เพื่อมาขอรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติหรือบุตรธิดา ได้ทำบุญกุศลอุทิศไปให้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าในยมโลกหรือในนรกนั้นนี่ เป็นดินแดนที่เสวยวิบากกรรมนะ ผู้ที่ไปเกิดในนรกก็ได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก ทั้งถูกต้มในกระทะทองแดงทั้งถูกผ่าร่างเป็นซี่ๆแล้วโยนลงในหลุมถ่านเพลิง ทั้งถูกสุนัขปากเหล็กทั้งแร้งการุมเข้ากัดเข้าแย่งกัน จนร่างกายฉีกขาดกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง แต่ถึงปานนั้นก็ยังกลับมีชีวิตขึ้นมาอีก เพื่อเสวยผลกรรมจนกว่าจะสิ้นบาปกรรมที่ทำเอาไว้ จึงจะพ้นพ้นจากนรกได้ ถ้าญาติพี่น้องไม่ทำบุญอุทิศไปให้ก็จะถูกทรมานไปจนกว่าจะสิ้นกรรมตามลำพัง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าของเรา ซึ่งทรงรู้แจ้งตลอดถึงกรรมที่สัตว์ทำแล้วไปเกิดในนรก จึงทรงสอนให้พวกเรานี่มันทำบุญเอาไว้มาก และก็นอกจากนี้พระองค์ยังสอนว่าให้ทำบุญอุทิศไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ทั้งที่เราจำได้ทั้งที่จำไม่ได้ ทั้งที่เรารู้จักและก็ไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นญาติในปัจจุบันและก็ญาติในอดีต ทั้งนี้ก็เพราะว่าในภพที่ต้องเสวยผลกรรมนั้นอยู่ มีผู้เสวยกรรมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปรทัตตูชีวิเปรต คือเปรตที่ต้องอาศัยญาติพี่น้องในการดำรงอยู่ คนเหล่านี้เองอยู่ที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พวกเราได้ทำบุญอุทิศไปให้ และก็พวกท่านก็กำลังรอรับผลบุญจากพวกเราอยู่นะ ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำพระเจ้าพิมพิสารให้ทำเป็นคนแรก ต่อจากนั้นพวกเราก็ได้ปฏิบัติตามพระองค์มาจนถึงบัดนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประเพณีบุญเดือนสิบนี้ไม่ได้มีขึ้นเฉพาะในภาคใต้ของเราเท่านั้นนะ แต่มีการปฏิบัติกันทั้งในจังหวัดภาคเหนือ และก็ภาคอีสานด้วย มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปคือในทางภาคอีสานนี่เรียกว่างานบุญข้าวสาก ทางในภาคเหนือนี่เรียกว่างานบุญต่านหวยสลาก ในส่วนประเพณีทางภาคใต้ของเรานั้น ประเพณีบุญสารทเดือนสิบนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นเสมือนวันรวมญาติอีกด้วย เพราะแต่ละคนเนี่ยแยกย้ายกันไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่นจะได้ทยอยกลับมาบ้านเดิมของตน และก็จะมารวมกันมาทำบุญร่วมกันที่วัด โดยประเพณีนี้มีอยู่สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบนี้เรียกว่าวันรับตายายหรือวันรับเล็กคำว่ารับ ก็มาจากคำว่าสำรับนะ ทีนี้ส่วนวันที่สองนี่เป็นวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบซึ่งถือเป็นว่ากันว่าเป็นวันสุดท้ายที่บรรพบุรุษที่ได้ตายไปแล้ว อาจจะต้องกลับยมโลกและทั้งหมดก็จะมารวมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เรียกว่าวันส่งตายายหรือวันหลับใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในวันนี้ หรือบางที่บางแห่งวันบางท้องถิ่นก็ จัดในวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันรับตายายหรือวันรับเล็ก และก็วันแรมสิบห้าค่ำนี่เป็นวัน รับใหญ่หรือวันส่งตายายอย่างเช่นวัดไพกันของเราเราก็จัดกันสองวันติดกันคือวันแรมสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำก็เพื่อความสะดวกแก่ลูกหลานของเราที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ไปทำงานอยู่ที่ไกลจะได้สะดวกได้มาร่วมกันสองวันติดกันแล้วก็ได้กลับไปทำงานที่ทำงานได้เร็วเป็นปกตินะ ส่วนการจัดสำรับในการจัดมาทำบุญนั้นนี่ดังที่ท่านทั้งหลายได้จัดกันมาในวันนี้ ซึ่งจะพอบรรยายได้เป็นส่วนใหญ่ว่าในการจัดของใส่ในหลัก หรือในสำรับของที่ใส่นั้นเราจัดเป็นชั้นๆหรือเป็นชุดนะ โดยชั้นล่างสุดนี่ก็จะใส่ข้าวสารอาหารแห้งของกระเทียม ชั้นถัดไปก็เป็นผลไม้และก็ของใช้ประจำวัน ส่วนชั้นบนสุดก็ใส่ขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของงานบุญเดือนสิบของภาคใต้ของเราโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชซึ่งขาดไม่ได้ก็มีอยู่ห้าชนิด ด้วยกันก็คือหนึ่งขนมลาขนมพอง ขนมบ้าขนมดีซังและก็ขนมกง ซึ่งขนมทั้งห้าชนิดนี้นี่มีความหมายที่แตกต่างกันไป หรือคือขนมลานี่เปรียบเสมือนเสื้อผ้า เพื่อให้ผู้ตายได้สวมใส่ในนรกภูมิ ขนมพองนี่เปรียบเสมือนแพรเพื่อให้ผู้ตายได้ใช้เป็นพาหนะข้ามห่วง แห่งมหันตทุกข์จากนรกภูมิและบาปกรรมต่างๆขนมบ้าเปรียบเสมือนการละเล่นก็เพื่อให้ผู้ตายได้มีการละเล่นกันเช่นการเล่นสะบ้าเป็นต้น ขนมดีซังนี่เปรียบเสมือนเบี้ยหรือเงินที่จะให้ผู้ตายไว้ใช้ระหว่างใช้เวรใช้กรรมอยู่ในนรกภูมิและก็ขนมกงขนมกงนี่เปรียบเสมือนเครื่องทรงหรือเครื่องประดับเพื่อให้ผู้ตายเนี่ยดูภูมิฐานมีฐานะมีรูปร่างที่สวยงาม นอกจากนี้ในบางท้องถิ่นบางท้องถิ่นยังได้มีการ ทำขนมลาลอยมันเข้ามาอีกด้วยก็เพื่อเป็นเสมือนแผ่นฟูกและก็หมอนเพื่อให้ผู้ตายได้หลับได้นอนอีกด้วยนะ ส่วนของอาหารหวานคาวอย่างอื่นนั้น ที่จะมีเพิ่มเติมลงไปในนั้นก็แล้วแต่เราจะพิจารณาเห็นว่าญาติพี่น้องของตนที่ล่วงลับไปแล้วนั้นชื่นชอบอาหารชนิดใดบ้างเราก็ใส่ลงไป ทีนี้นอกจากอาหารแล้ว ก็ยังนิยมใส่เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเข้าไปอีกด้วยเช่นด้ายเข็มและก็เหรียญเงินเงินเหรียญหรือธนบัตรก็ได้ตามแต่สะดวกลงไปสำรับลงไปในสำรับด้วยนะ นอกจากนี้อาหารส่วนใหญ่ที่จัดเตรียมไว้นี่มักจะ จัดทำเป็นสองชุดก็คือชุดหนึ่งเตรียมไว้เพื่อบำเพ็ญบุญกุศลแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งจะนำมาบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาวัดและอีกชุดหนึ่งนี่ก็จะเตรียมไว้สำหรับผู้ ที่เสียชีวิตไปแล้วที่ไม่มีญาติหรือไม่มีใครทำบุญไปให้ โดยจะตั้งไว้นะก่อนทางเข้าวัดหรือบริเวณรอบๆวัดที่เราเรียกกันว่าตั้งเปรตนะ หลังจากที่การบำเพ็ญบุญกุศลเรียบร้อยแล้วผู้ที่จะเข้าร่วมพิธีก็เข้าแย่งอาหารที่เหลือจากการบำเพ็ญบุญกุศลนั้น โดยมีความเชื่อกันว่าของที่เหลือจากการเซ่นไหว้เปรตนี้นี่เป็นอาหารที่ศักดิ์สิทธิ์ กินแล้วจะได้กุศลแรงและก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัวต่อไปนะ พิธีทางภาคใต้ของเรานี้เรียกพิธีนี้ว่าชิงเปรตหรือการแย่งอาหารจากเปรตนั่นเองตามที่ท่านทั้งหลายก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้ว คำว่าเปรตหรือเปตะนี้อยู่ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งนะ ที่ทำกรรมหลายอย่างสะสมไว้มาก และไม่ค่อยจะได้มีโอกาสทำบุญกุศลเลยเพราะเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว นอกจากไม่ทำบุญด้วยตัวเองแล้วนี่ บางคนที่แถมยังตำหนิคนที่ทำบุญอีกด้วย หลังจากตายไปแล้วนี่จะได้ไปเกิดเป็นเปรต มีชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้นอดอยากหิวโหยผอมโซ ต้องกินน้ำเหลืองของตัวเอง หรือกินมูกพูดสิ่งสกปรกเป็นอาหารเป็นที่เวทนาเป็นอย่างยิ่ง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในทางพระพุทธศาสนาได้จำแนกอธิบายถึงเปรตที่สำคัญสำคัญมีอยู่สิบสองประเภทด้วยกัน เรียกกันตามกำเนิดว่าเปรตวิสัยซึ่งเปรตทั้งหมดนั้นจะนำมาชี้แจงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พอเป็นเครื่องเตือนสติเอาไว้นะจะได้รีบเร่งการทำความดีเพื่อหลีกหนีให้ไกลจากการไปเกิดเป็นเปรตนี้กัน เปรตประเภทที่หนึ่งนี่คือเปรตเที่ยวหาดูดกินน้ำมูกและน้ำลายเป็นอาหาร เปรตประเภทที่สองเปรตเที่ยวกินซากศพซากสัตว์ที่ตายแล้วซึ่งกำลังเน่าเหม็นในที่ต่างๆประเภทที่สามเปรตเที่ยวกินคูถคืออุจจาระ ประเภทที่สี่เปรตเที่ยวกินเปลวเพลิงแห่งบาปกรรมที่มีเปลวเพลิงแผดเผาอยู่ตลอดเวลา เปรตประเภทที่ห้านี่เปรตที่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม เปรตที่มีปากเล็กเท่ารูเข็มนี้เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เราก็จะด่าที่ว่ากันไอ้เปรตที่เปรตเนี่ยก็เราหมายถึงเปรตที่มีปากเล็กเท่ารูเข็มนะ ประเภทที่หกเปรตที่ทรมานอดอยากอาหาร ประเภทที่เจ็ดเปรตที่มีร่างกายใหญ่ แปดเปรตที่มีร่างกายเปื้อนด้วยสิ่งสกปรกโสโครกเก้าเปรตที่มีร่างกายเท่าภูเขา สิบเปรตที่มีร่างกายยาวเหมือนงูเหลือม สิบเอ็ดเปรตที่มีวิมานอยู่ สิบสองเปรตที่มีฤทธานุภาพอันเป็นอธิบดีของเปรตทั้งหลาย เปรตที่ได้แสดงมานี้นี่ไม่มีชนิดใดเลยนะที่ดีพอที่ไกลๆต้องการปรารถนาจะไปเกิดเลย หรือมีอยู่บ้างใครจะไปเกิดอยากไปเกิดเป็นเปรตอย่างนี้บ้างคงจะไม่มีนะ แต่การที่เราจะหนีจากการเกิดเป็นเปรตได้นั้นนี่โยม พวกเราต้องหมั่นทำบุญทำกุศลไว้มากนะ เพราะบุญกุศลที่พวกเราทำไว้นี่จะเป็นเสบียงสำหรับเลี้ยงพวกเราในโลกหน้า ดังพุทธภาษิตที่อาตมาได้ยกมากล่าวในเบื้องต้นว่าปุญญัญเจปุริโสกริยา แปลความว่าถ้าบุคคลพึงมีโอกาสได้ทำบุญแล้ว กริยาเทนังปุณปุนังก็พึงขวนขวายทำบุญนั้นบ่อยๆตัมหิฉันทังกยิราอะสุโขปุญญสะปุจโย เพราะว่าความยินดีในบุญและการสั่งสมบุญนั้นจะนำความสุขมาให้เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายประเพณีบุญเดือนสิบที่พวกเราได้ร่วมกันทำอยู่ในขณะนี้นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญบุญกุศลไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผลต่อผู้ทำอีกหลายอย่างหลายประการด้วยกันก็คือหนึ่งเพื่อให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ได้มีโอกาสทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือบุคคลอื่นที่ล่วงลับไปแล้ว ประการที่สองเพื่อนำผลผลิตทางการเกษตรในช่วงปลายเดือนสิบมาแปลสภาพเป็นอาหารต่างๆแล้วนำไปถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว ประการที่สามเพื่อทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ ในช่วงฤดูฝนและในช่วงเข้าพรรษา ประการที่สี่เพื่อเป็นการรื่นเริงประจำปีกัน ระหว่างบรรดาญาติมิตรเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกันจะได้กลับมาสู่ภูมิลำเนาเดิมของตนในเทศกาลนี้กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาจึงมีการจัดงานรื่นเริงเฉลิมฉลองกันบ้างนะตามสมควรตามลักษณะต่างๆอย่างสนุกสนานกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น ผู้ที่ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ได้จัดเตรียมเสบียงบุญไว้แก่ตน เพื่อจะได้ใช้ในโลกหน้าแล้วโดยไม่ต้องรอญาติทำบุญอุทิศไปให้เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญบุญในวันนี้จึงได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรม ตามพระโอวาทของพระศาสดาที่ทรงสอนให้พวกเราปฏิบัติตนเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง คือนำคือบำเพ็ญกุศลไว้เป็นที่พึ่งแก่ตนในโลกหน้าแล้วชีวิตของเราทั้งหลายจะได้รับความสุขความบันเทิงในสวรรค์ตราบนานเท่านานดังได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมายเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภละมีอายุยืนนานมีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขจงทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สา
้
ธุ อ่า องค์ไทยพระอีก
กันนะครับ